ค่ะพี่พี
ครับพี่พี่
โอ้
่
ยเศร้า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 อีกแล้ว ไปใส่กันนอนเนาะลูก
ไปซื้อกาแฟครับ
แป๊บหนึ่งนะแม่ ว้าวนางแมว
ว้าวน้องแม ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
แล้วมันห้องยังไงล่ะลูก
มาลองเมียงเมียวครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เมียวเมียวเมียว
แม่นลูก มันห้องแบงซี เปล่า เอาบ้านใดห้องสั้นนั่นนั่นนั่นใส่ละกาแฟแม่กาแฟแม่อยู่สาขนมอีกแล้ว อันนี้ก็ของเลนต้องละร้อยซื้อๆมาเฮ็ดหยัง
ยูฮู
ว้าวน่ากินจัง
โซนกาแฟแม่อยู่ไหนลูก
แป๊บหนึ่งแม่
มันหลายแป๊บแล้วนะคะลูกค้า
แป๊บหนึ่งจริงๆ
ลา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 ว้าว ทุกคนทุกคนอร่อยมากๆครับท่านประธาน
ว่าแต่สองอันคะ กาแฟแม่อยู่ไหนก่อน กาแฟอยู่ใส่ลูก
เริ่มครั
เริ่มคร บั
บ
วันนั้นนะแม่ เดี๋ยวป้าซื้อใหม่ขอค่าเดินด้วยนะคะ
ช่องด้วยครับ
ตามด้วยนะครับ
เห็นนั่นอะไรแต่จะกินด้วย
ไม่ได้ไม่ได้เจ้าแต่